ณนั่นปะโบราณไหมเนี่ย
ครับ
คนทำโบราณ
คนทำน่ะวัยรุ่นอยู่อันนั้นอยู่
คนท
แต่ไอติมน่ะมันโบราณ
คนทำยังไม่รุ่นอยู่ ไหนตูดแหลมไม่มีตูดแหลมมีแต่ตูดตู้
ำมีแต่ตัวตู้
เออเอาตูดตู้สอง
มิจะตูตู้
ตัวตู้มันกรอบ
อัน ไอหนึ่งมันบอกว่าเอาตูดแหลมสองอันเหรอ
ไอติมตูตู้เออบอกมันว่าที่ไหนไม่มีน้ำมึงตูดแหลมกูเลยเอาตูด
อืม ใส่รสช่อง
ล้างผ้าถึงแม่ลูกอ่อนได้แต่ไม่ใช่แม่ลูกอ่อนธรรมดา
แก่ร้อน อืม
เป็นม้าเหรอ
สิบบาทสิบบาท
เออมาละ น้ำปั่นมาละยังเนี่ย
นี่ก็เอาไปให้ไอชิงก็ตะอุ่ยกันเด้อ แมงทอดจิ้งหรีดทอดจ้ะพี่น้อง ปลาร้าทอดตัวหยวด ปลาร้าสองตัวทอดใส่พริกสดแล้วก็หอมอหอมไปทั่วบ้านทั่วเมือง
ออกนี่นะสนิท
น้ำพริก
อะไร
ผักตำลึงกับน้ำพริกดิบป่นปลาทู
มีน้ำลาย
น้ำอันนี้อะไรปลาทอดก็ไอปลาหมึก ปลากิโกะ ลูกชิ้นทอดของเด็กน้อย อืมมือกันพันละมันละมอย แล้วก็มีผักซอผักดองผักดองผักกาดดอง มากินข้าวเย็นนำกันเด้อจ้า กับข้าวบ้านๆแบบแซ่บๆเมื่อข้าวเป็นหม้อ โอ้ยดูข้าวสเน็กกับข้าวไอ้เฟิร์ส
อืมไปเถอะไปเถอะ
สองคนพี่น้องกินกันแล้วก็กัดกัน
ปลาทูเหรอ
เออไปเถอะลูกไปหาไปมาซะ
อืม
มาให้เลยฉันแกะ
ปลาทูของหายากกันเอก
ใช่
เออนี่มีอันนี้ด้วยนี่ข้าวโพดอ่อนลวก
อ๋อ
อืม
อันนี้เอาไปกินเล่น
แซ่บๆจ้าไปกินข้าวนำกันเด้อ